เอ่อถามว่าแล้วดวงเนี้ยเขาเรียกว่ามีร้านค้าได้ไหมเพราะว่าโดยตำแหน่งร้านค้ามันถูกว่างเปล่านะการถูกกรอบสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าถูกว่างเปล่านะครับ การถูกว่างเปล่าไม่ได้แปลว่าเรามีหน้าร้านไม่ได้นะ คือมันมีได้แต่แค่ ร้านอ่ะมันต้อง short term คำว่า short term ในนี้คืออาจจะไปเช่าสัญญาปีต่อปีอะไรเงี้ยหรือร้านค้าที่เราย้ายบ่อยๆอ่ะ ร้านเหมือนตลาดนัดอะไรเงี้ยนึกภาพนะหรืองานอีเวนต์เนี่ยที่เขาไปตั้งตอนบ่ายตอนเย็นเก็บอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นร้านที่ไม่ต้องถาวร แต่ถ้าเราไปซื้อตึก แล้วก็เปิดร้านอยู่ตรงนั้นเอออันเนี้ยว่างเปล่าจริงๆอ่ะไม่ดีไม่ควรทำแบบนั้นคือมันครองตึกที่เป็นร้านอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าตราบใดยังเช่าเขาอยู่โอเคนี่คือเราแก้เคล็ดแล้วแล้วก็ตัวเราเองไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในร้านค้านั้นเห็นไหมว่ามันว่างเปล่าแล้วก็เราเป็นน้ำร้านค้าเป็นไฟถ้าเราไปนั่งแช่มันอ่ะ ร้านมันจะขายไม่ดีแค่นั้นเองฉะนั้นแปลว่ามีมีร้านได้นะเทวดาเขาต้องการให้มีอยู่นะนี่เห็นไหม มันเป็นเป็นพวกเดียวกันเขาดูแลให้มีหน้าร้านอยู่เราก็แค่ไม่ไปเฝ้าแค่นั้นเองแล้วก็ทำร้านให้มัน short term short term ไปเรื่อยๆแก้แค่นี้แหละ